รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาที่พุทธปัญญาภิรมย์กลับมาสร้างความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับทุกท่านแล้วนะคะ
โดยวันนี้ค่ะ เจ้าของเพจอีจันอย่างคุณสมปรารถนานาวงศ์ยังคงมีเรื่องราวน่าสนใจมาแบ่งปันกัน ให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อในช่วงนี้ธรรมภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
เวลาก็ผ่านไป จน อีจันพีคที่สุด ถ้าจันจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นประมาณปีที่สามค่ะของการทำเพจ อีจันน่าจะอยู่ติด top บน ของ สำนักข่าวในเมืองไทยละตอนนั้นนะคะแล้วก็มีคนอยากจะ plug business กับเรา มีลูกเพจอยากถ่ายรูปเห็นอีจันจะกรี๊ดเป็นเสื้ออีจันเป็นเป็น rare item ที่คนอยากได้มากมากๆในนาทีนั้น พีคมาก สิ่งที่เกิดกับชีวิตคุณจันคือ คุณจันตรวจพบความผิดปกติของเต้านม และไปพบคุณหมอ ปรากฏว่าจันเป็นมะเร็งเต้านม ขึ้นถึงจุดสูงสุด ไม่เคยคือไม่เคยขึ้นถึงจุดสูงสุดมาก่อนด้วยนะ มันเป็นความประสบความสำเร็จของนักข่าวคนหนึ่งที่เดินสายข่าวมาตลอดชีวิตและวันหนึ่งเราก็เจอความเป็นตัวของตัวเองแล้ววันหนึ่งเราก็สร้างผลงานและวันหนึ่งคนยอมรับและวันหนึ่งเราได้ยืนอยู่ในระดับท็อป เป็นซัมวันคนหนึ่ง แต่เป็นมะเร็ง เชื่อไหม เวลาเราดูหนังอ่ะแล้วเราเคยเห็น เวลาเราเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วมัน สิ่งรอบข้างแสงต่างๆบ้านเมืองต้นไม้มันดับอ่ะ มันฟึบอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะมันฟึบเลย มันเกิด มันเกิดความรู้ตัวหนึ่งขึ้นมา อะไรจริง อะไรไม่จริง มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ว่าเฮ้ย พอเราเป็นปุ๊บเนี่ยนะ โลกเนี่ย จากที่เคยอะไรก็สำคัญไอ้นั่นก็ด่วนไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นู่น มันหายไปหมดเลยอ่ะ มันเหลือตรงเนี้ยเออกูจะทำยังไงกับตัวเอง จะต้องจัดการยังไงจิตเราไหวไหมเรากลัวความตายหรือเปล่า สิ่งต่างๆที่เราเชื่อทั้งหมดในในโลกอ่ะมันหายไปหมดความเชื่อมันหายอ่ะมันเกิดแต่แค่ว่า เฮ้ยแล้วแล้วจริงๆแล้วอะไรสำคัญกับเรา เราต้องทำอะไรในนาทีนั้นอ่ะโอเคชีวิตมันก็บีบเนาะมันก็บีบให้เราต้องรักษาตัว มันก็บีบให้เราต้องได้เจอกับการที่ไม่ได้ทำงานที่เรารัก มันก็บีบที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้อยู่กับน้องๆที่เรากำลังปลุกปั้นอย่างสุด สุดสุด มันกีดเราให้ไปอยู่ลำพัง ให้ต้องทำคีโม พอทำคีโมเสร็จสิ่งที่เราต้องเจอคืออะไร คนจริงๆก็เป็นคนสวยนะ <laughs> ในอดีตคงเป็นคนพอได้นะคะไปวัดไปวาได้ ผิวพรรณอะไรก็ยังพอโอเคเนาะแต่พอมันผ่านคีโมผ่านฉายแสง ผมก็ร่วงเนาะผิวก็เสีย เชื่อไหมว่า dignity ในตัวเองของความเป็นมนุษย์น่ะ มันมันถูกทอนไปจากรูปกายรูปของเราเนี่ยมันมีผล กับความรู้สึกตัวเนี้ยมากๆตรงนั้นน่ะนั่งเรียนเรียนหนึ่งปีเป็นปีเลยรักษาตัวหนึ่งปีค่ะ เรียนแล้วเราก็เรียนกับสิ่งเนี้ยเห็นมันรู้เห็นมันรู้กระทบจิตเห็นมันรู้กระทบจิตเห็นมันรู้กระทบจิต แล้วในที่สุดก็ก็แยกมันได้ว่า มันคือความรู้สึกมันคือความคิดและมันก็ไม่ได้มีความมันไม่ใช่เป็นความจริงและสาระที่แท้จริง มันก็แค่นั้นอะมันมันเกิดความรู้สึกแบบนั้นจริงๆจิตมันไม่ได้ดาวลงเนาะมันแค่ไม่มันแค่เรารู้สึกว่าเราเสียความ ความเป็นเราไปหายไปเลยส่องกระจกเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าคนในกระจกคือเราหรือเปล่า ตัวตนมันมันมันเป็นอย่างนั้นเลยอะความเป็นตัวตนมันมันพยายามจะยึดน่ะแต่มันยึดไม่ได้เพราะว่ารูปกายมันเปลี่ยน อ่ะ เรียนไปมีหน้าที่เรียนก็เรียนไปเพราะทำอะไรไม่ได้เนาะมันไม่ตายอ่ะ ก็ปรากฏว่า <coughs> ผ่านไปปีกว่าๆการรักษาได้ผลอ่ะก็หมอก็หมอเอออยู่โอเคแล้วนะอยู่ไม่เป็นละอยู่ต่อไปนี้ก็ไปทำงานได้ฟื้นฟูตัวเองก็กราฟก็เริ่มกราฟชีวิตก็เริ่มขึ้น กลับมาทำงานได้การที่ถูกสอนเหมือนเราถูก ถูกตีหัวก็ได้อะกำลังล่าเริงสุดฤทธิ์กำลังขึ้นสูงแล้วถูกปั้ง มันสอนเปี้ยงเดียวเลยให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่อยู่เชื่อเออว่าว่าไอเนี่ยคือที่สุดละไอเนี่ยมันไม่ใช่ไอที่สุดของชีวิตมันคืออะไร และเนี่ยอาจารย์ก็กำลังก้าวก้าวมาผ่านจุดที่สาม ของการเรียนธรรมะ ก็คือเหมือนจันผ่านความตายมาแล้ว พอจันผ่านนาทีความตายมาแล้วเนี่ยสิ่งที่จันพบคืออะไรรู้ไหมจันแม่งโคตรไม่กลัวอะไรอีกแล้ว จันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว จันไม่ไม่ต้อง กังวลคือคือจันมองเรื่องเรื่องการ เขาเรียกอะไรนะสังคมเหรอเรื่องเกียรติเรื่องการให้เกียรติเรื่องการต้องต้องเป็นซัมวัน เรื่องอะไรก็ได้พวกเนี้ยสำหรับพวกนี้ถึงจันดับหมดเลยจันไม่เอาอีกแล้ว จันไม่ต้องแต่งหน้า จันไม่มีแบรนด์เนม จันไม่สนใจเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่เรื่อง จริงๆอีกต่อไป เพราะว่าจำที่จันเล่าได้ไหมคะว่านาทีที่จันรู้ปุ๊บเนี่ยแล้วโลกมันดับอ่ะมันไม่ได้ดับทั้งหมดนะมันเหลือบางอย่างมันเหลือบางอย่าง และบางอย่างนั้นคืออะไร บางอย่างที่มันเหลือคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ พูดแล้วขนลุกอ่ะ จริง จันพบความหมายของการมีชีวิตอยู่ ถ้าจันจะอยู่จันจะอยู่ยังไง และนั่นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตอีจัน ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ สิ่งที่จันทำคือจันมีความรู้สึกว่าความหมายของชีวิตมันคือการอยู่เพื่อ ให้ มันคือการอยู่เพื่อช่วย ในทางเดียวกันการทำงานของหน้างานของจันช่วงนั้นก็เป็นเช่นนั้นเช่นกันก็คือช่วงนั้นเราก็เผชิญโควิดเนาะอีจันถูกเรียกทุกวินาทีอีจันช่วยด้วยอีจันช่วยด้วยลูกไม่มีนมกินอีจันช่วยด้วยไม่มีถังออกซิเจน ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็ได้รับความช่วยเหลือของเซเว่นนะคะที่ให้ให้เครื่องผลิตออกซิเจนแล้วก็ให้ อี พี อี ไป ห้าพัน กว่าชุดตอนนั้นผันตัวเองมากๆจิตมันกลายเป็นว่าสาระจริงๆของการที่จะต้องมีชีวิตอยู่มันมันคืออะไรมันก็กลายเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ มนุษย์ขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ แล้ว มันก็เปลี่ยนตัวเองอีกครั้งหนึ่งจากกลายเป็น someone ที่เป็นผู้มีชื่อเสียงในด้านการทำงานในด้านข่าวเนาะมันกลายมาเป็น someone อีก someone หนึ่งที่ผู้คนคิดถึงเราเมื่อเขาลำบาก และและอยากให้เราได้ช่วยเหลือ สิ่งแรกที่จันได้เรียนรู้ในนาทีนั้นมันมี step นะคะมันไม่ใช่อยู่ๆจันจะเปลี่ยนฟุบแล้วก็กลายเป็นคนที่ลุกลุกขึ้นมาเป็นเหมือนฮีโร่เนาะได้เลย จันเนี่ยเป็นคนดีมากๆในในในความรู้สึกของตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วเนาะเป็นคนมีน้ำใจ เป็นคน ไม่โกหก เป็นคนเป็นคนดีมีศีลห้าอย่างเงี้ย แต่วันหนึ่งพอมาถึงจุดจุดหนึ่งจันมาเรียนจันถูกชีวิตจันมาถูกเรียนคำว่าทาน คือการให้ จันเพิ่งมารู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วจันให้ไม่เป็น ก็มีเพื่อนชวนให้จันไปมอบถุงยางชีพมั่งมอบข้าวสารอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีงานแบบนี้เนาะแล้วเขาก็มาถ่ายรูปเงี้ยแล้วก็โอ๊ยงานแบบนี้มันงานถ่ายรูปว่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ไปยืนมอบมาถ่ายรูป แต่พอจริงๆมีสมาธิในการทำปุ๊บมันเห็นอะไร จันจันเพิ่งจันครั้งที่สามเนี่ยจันถึงจะเห็นนะ จันเห็นตาคน จันเห็นความรู้สึกเขา จันเห็นเขาขอบคุณเรา แล้วจันก็เอ้าไม่ใช่การให้ว่าถ่ายรูปเว้ย การให้มันอยู่ตรงนี้ จิตมันเปิดแล้วมันก็รับรู้ความรู้สึกของเขาว่าเขาขอบคุณเรา แล้วเราก็เห็นจิตของเราที่เราเราจะทำอะไรให้เขารู้สึกยินดีอ่ะให้เขารู้สึกดีขึ้น ก็เริ่มมีคำพูดออกไปว่า มีความสุขมากๆนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะเริ่มมีคำพูดดีๆออก แล้วก็เริ่มรู้ว่าอ๋อการให้ที่แท้จริงมันเป็นอย่างนี้เนาะมันไม่ใช่การกิริยาที่หยิบของแล้วก็ยื่นให้หยิบของยื่นให้ถ่ายรูปแต่มันคือ ถ้าเรารู้สึกจริงๆกับจิตของเราอ่ะเราเห็นมันอ่ะ เราจะเปลี่ยนจากความความรู้สึกของเรากลายเป็นคำพูดดีๆออกไปแล้วเกิดพลังงานดีๆกลับมาแล้วพลังงานตัวนี้หมุนกลับมาหาเราด้วยนะเสร็จแล้วเรามีความสุข เสร็จภารกิจแบบนั้นแล้วเรามีความสุขจากเดิมที่คิดว่าเออไปทำไมไปถ่ายรูป ก็เกิดการให้เป็นขึ้นมา ให้เป็นเสร็จโครงการเริ่มทำเป็นทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำเรื่องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมากๆค่ะ ถ้าใครเป็นลูกเพจอีจันก็จะรู้เลยว่าอีจันโพสต์ทำบุญทุกวันเลย ทำหมดเลย สัตว์ก็ช่วยเรามีเสือเสือของกลางนะคะลูกเสือที่ที่เขาขายที่เขาลักลอบ ลักลอบขายเถื่อนกันอะ ช่วยมาได้ก็ต้องเลี้ยงแต่ว่างบรัฐก็จะน้อย อ่ะเราก็ไปเลี้ยงเสือหาเงินเลี้ยงเสือทุกเดือนเราดูแลเด็กกำพร้าเด็กกำพร้าที่อยู่ในการดูแลของเราจริงๆเกินพันๆนะคะหลายหลายหลายบ้านที่ที่เราดูแลเป็นเรื่องเป็นราว เราดูแลคนชราเราดูแล คุณหมอชอบมาขอ อุปกรณ์การแพทย์ที่ไม่พอเพียง เราดูแลวัดที่ต้องดูแลโบราณสถานที่ต้องมีสถานที่สำหรับผู้คนในการสืบสานพระพุทธศาสนาอันนี้เราก็ดูแลใน cover อันนี้คือสิ่งที่ที่พอจะเรียนรู้เรื่องการให้เล็กๆตัวนั้นอ่ะ มันเกิดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ว่าจันเกิดได้มีโอกาสทำสิ่งที่ให้ใหญ่ๆใหญ่ๆจนถึงขั้นจันได้สร้างโรงเรียนเด็กพิเศษขึ้นในปีที่แล้วเนาะแล้วก็สร้างเสร็จไปละใช้งบประมาณถึงสามสิบแปดล้าน ช่วยเด็กออทิสติกดาวน์ซินโดรมกล้ามเนื้ออ่อนแรง จนให้เขาได้มีพัฒนาการ ถ้าย้อนกลับไป ตอนนี้อีจันเก้าปีนะคะถ้าย้อนกลับไปตอนเก้าปีแล้วมีคนพูดกับจันว่า คุณเนี่ย จะได้ทำบุญเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะ มันคงไม่มีใครเชื่อเนาะ มันเชื่อไม่ได้นะไม่มีตังค์ เป็นคนไม่มีตังค์ เงินก็มีแค่เงินเดือนทำ business ก็ไม่เก่งทำข่าวฟรีซะส่วนใหญ่ ทำข่าวก็อยากช่วยสังคมซะเป็นเป็นหลัก ไม่ได้เป็นนักเจรจาธุรกิจเลยขายของไม่เป็น พอคุยเรื่องเงินปุ๊บปวดหัวทันที รู้สึกทุนนิยมกำลังครอบงำอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงเราจะมีเงินทำบุญเป็นร้อยล้านเราจะเป็นไปได้ยังไง ผ่านมาเก้าปีเชื่อไหมว่าจะทำบุญไปไม่จะนับไม่ได้ว่าเท่าไหร่ มันเกิดขึ้นได้จริงๆอันนี้จันใช้คำว่ามหัศจรรย์การให้ เพราะจันให้เป็นจันชวนคนอื่นให้ จันทำตัวเป็นสะพานบุญ จันอยากให้ผู้คนได้รู้จักอารมณ์เดียวกับที่จันรู้รู้รู้สึกก็คือให้ด้วยจิตที่มัน บริสุทธิ์เนาะมันผ่องใสมันได้ให้ให้เล็กบาทหนึ่งก็ให้เนาะให้บาทหนึ่งกลายเป็นชุดนักเรียนเด็กกำพร้าสองร้อยกว่าชุด สองพัน กว่าชุดโอ้ยปลื้มจะตายจันอยากให้คนรู้สึกแบบนั้น จันก็เลยจะทำสิ่งนี้มาเรื่อยๆมหัศจรรย์การให้อีกอย่างหนึ่งที่ทำมาให้จัน ก็คือ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวจันอย่างยิ่ง ถ้าจันพูดเป็นภาษาธรรมะจันน่าจะเรียกมันว่า ฐานบุญจันเปลี่ยนใครไม่เชื่อเรื่องบุญ บุญเป็นเรื่องจับต้องไม่ได้บุญเป็นนามธรรมบุญเป็นอะไร ทบทวนดู ตอบไม่ได้จันก็ตอบไม่ได้เมื่อก่อนจันเป็นนักธรรมะจ๋านะปฏิบัติธรรมแต่เล็กนะแต่จันก็ตอบไม่ได้บุญคืออะไรแล้วจันไปทำบุญก็ถวาย สังฆทานเนาะกราบพระจันก็รู้เออบุญบุญคืออยู่ที่ใจเบาๆของเราเนี่ยเนาะคิดแค่นั้นนะเมื่อก่อนเข้าใจแค่นั้น แต่จริงๆแล้วพอจันทำบุญจริงจังเนี่ยทั้งบุญทั้งทานทั้งการให้ทั้งหมดทั้งเจตนาอันบริสุทธิ์ทั้งความตั้งใจทั้งการอดทนในการผ่านอุปสรรคนานาประการ โครงการทุกโครงการของอีจันไม่ใช่ success แบบกุหลาบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะจ๊ะ บางอย่างมันก็ยากบางอย่างมันก็ต้องใช้ความ ละเอียดเพราะว่าเราขาข้างหนึ่งเราเหมือนอยู่ในตารางเนาะเราใช้เงินบริจาคอะ เราก็ต้องตั้งใจทำอย่างละเอียดเราก็เจออุปสรรคบ้างแล้วเจอก็พยายามฝ่าฟันเพื่อให้ทุกโครงการสำเร็จได้ด้วยดี ดังนั้น สิ่งที่บุญสอนจันน่ะมันไม่ได้สอนแค่ว่าจันทำแล้วมันจะดีนะ มันไม่ดีก็มีแต่จันจะทำไหม มันก็จะต้องกลับมาถามตัวเองทำเพราะจันเชื่อใน ในบุญและจันเห็นบุญเป็นเรื่องเป็นราวไหม แรกๆมันก็ไม่ได้เห็นเนาะมันเห็นแต่แรงที่เราทุ่มลงไปแต่ พอเราทำมันเยอะๆเยอะๆเยอะๆขึ้นมามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆมันเหมือนเราปรับฐานนะคะ เชื่อไหมว่าเพื่อนในณปัจจุบันที่มีอยู่ในตอนเนี้ยที่เป็นกัลยาณมิตรของจันเนี่ยที่ร่วมบุญกับจันที่พร้อมสนับสนุนพร้อมอะไรเนี่ย ในตอนเนี้ยไม่ใช่คนเก่าที่ที่มีอยู่เมื่อตอนเก้าปีเลย เป็นคนใหม่ที่มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มาด้วยความมาด้วยจิตแบบ อยากทำบุญร่วมกับเรา อยากยืนข้างหลัง support เรา อยากให้กำลังใจเด็กอีจัน มากันเต็มเลย นั่นคือความเปลี่ยนที่ชัดที่สุด แล้วเปลี่ยนมาที่ตัวจัน ตัวจันก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวนี้จันแทบไม่ต้องทำข่าวแล้วค่ะ เลเวล ผ่านเลเวลข่าวละ ทำแต่บุญ แล้วที่ออฟฟิศจัน เมื่อจันทำบุญเยอะแล้วจันก็รู้สึกเชื่อมั่นว่ามันจะทำให้ชีวิตจันเปลี่ยนแปลงและเชื่อมั่นทำให้ทุกอย่างดี จันก็พยายามทำให้เด็กของอีจันต้องทำบุญ <laughs> ช่วงน้ำท่วมแม่สายเด็กอีจันขนน้ำเนี่ยไม่รู้กี่สิบคันรถบรรทุกนะ ยกน้ำแพ็คอะเหวี่ยงขึ้นรถน่ะ แต่ต่ออีจันเนี่ยกล้ามขึ้นทุกคน นักข่าวอีจันต้องทำพวกนี้เป็นหมด เมื่อที่ผ่านมานี่ทำโครงการของขวัญ ห้าพัน ชิ้น ซึ่งทำไปหมื่นชิ้น นักข่าวอีจันต้องแพ็คเป็น ต้องเขียนการ์ดอวยพร ต้องเอาของขวัญไปส่งให้เด็กได้ ทุกคนต้องทำงาน labor ได้ เพราะจันต้องการให้เขาทำบุญเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับอีจันคืออะไร นี่ที่จันกำลังจะบอกนี่คือนะจากนามนามธรรมเป็นรูปธรรมเนาะ ปีที่แล้ว จันทำงาน ปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือน จันพาเด็กอีจันทั้งหมดเลย ไปน้ำท่วมแม่สายอะไปช่วยชาวแม่สายอะเกือบสองเดือน ยกไปเลยนะ ยกไปทางออฟฟิศเลยนะ ไปยึดโรงยิมของจังหวัดเชียงราย แล้วก็เปลี่ยนโรงยิมเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะที่มีตู้เตียงฟูก เครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้ารองเท้าเป็นพันเป็นเกือบหมื่นคู่นะ แล้วก็ไปเอาคนที่ประสบภัยอะมา แล้วคุณต้องการฟูกกลับบ้าน คุณต้องการอะไร คุณบอกรายการมาเลย แล้วแล้วก็ขนเราขนขึ้นรถกระบะ แล้วเอาทหารติดรถแล้วไปส่งถึงบ้านเลย เราทำสิ่งเนี้ย เราไม่ได้ทำงานเลยนะ เราไม่ทำงานไปเกือบสองเดือน แล้วก็กลับมา พอกลับมากรุงเทพ เรามาทำงานเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวา เชื่อไหมว่ามหัศจรรย์แห่งการให้ จะไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มาบี้ลูกน้อง ไม่ได้มาอะไรนะ เราก็คุยกันตรงๆนะว่า เป้าที่เราวางไว้ล่ะ เป้าที่เราวางไว้ เราต้องการเป้าเดิม ต่อให้เราหายไปสองเดือน เราก็ต้องทำให้ได้เนาะ เด็กๆก็ขยันขยันทำทำ ธันวาคมจันปิดได้ตามเป้าที่จันวาง สรุปคือจันทำงานจริงๆแค่สิบเดือน จันพาเด็กไปทำบุญได้สองเดือน จันให้โบนัสเด็กได้สองเดือน ปิดจ็อบปีที่แล้วอย่างสวยงาม นี่คือรูปธรรมของการให้มหัศจรรย์การให้จันไม่รู้เงินมาจากไหน อยู่ๆ Facebook ก็โอนตังมาแต้ว เขาเรียกว่าโบนัส เงินมาทุกทางเลยค่ะ เงินก็มา ลูกค้าเงินก็เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เกิดสิ่งดีๆในออฟฟิศของเราได้ จันสามารถจะ คุยกับน้องๆพี่ๆที่เป็นหุ้นส่วนได้ว่า ตอนนี้ เราจะเดินชีวิตโดยมีบุญนำทาง และให้เชื่อมั่นในตัวพี่เถอะ ว่าบุญมีจริงและถ้าเราทำงานไปด้วยทำงานให้มันเป็นบุญไปด้วยชีวิตของน้องๆทุกคนก็จะดีจะอยู่ใน โซนที่เรียกว่าความร่มเย็นเป็นสุข และเนี่ยคือ ก่อนเก้าปีแล้วพัฒนามาเป็นเก้าปีแล้วตอนนี้จันกำลังก้าวสู่ปีที่เก้าจะรู้ทิศทาง direction ความหมายของชีวิต ที่ชัดเจนจะรู้ direction ของอีจันที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างชัดเจนและจันเชื่อว่า มหัศจรรย์การให้ บุญ มีจริงและให้เป็นรูปธรรมจริงๆและเนี่ยค่ะคือสิ่งที่จันอยากแชร์ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ใดๆก็ตามแต่ว่าจันอยากจะบอกว่าเนี่ยคือหลักฐานของคนคนหนึ่งที่เลือกที่จะมาอยู่บนเส้นทางนี้ ทานอาจจะเป็นสิ่งแรกที่ทำได้ง่ายที่สุดในการปฏิบัติธรรม แต่ทานเป็นตัวสำคัญที่สุดในการเปิด โลกของชีวิต ที่ดีงาม
เป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดได้อย่างดีเลยนะคะ ช่วงหน้าพี่เป็นหนึ่งจะมีอะไรมาฝากไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่าทำบุญแต่ได้บาป สงสัยไหมคะว่าเป็นไปได้อย่างไร วันนี้เป็นหนึ่งมีคำชี้แนะดีๆ รอมอบให้แล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ
ในยุคสมัยคนทั้งหลาย แสวงหาความสุขให้กับตัวเอง ด้วยการ ทำบุญ ด้วยการทำความดีด้วยการสร้างสิ่งต่างๆมากมาย เพื่อที่จะให้กายเราสงบเพื่อที่ใจเรานั้นพบกับพระธรรม สิ่งหนึ่ง ที่จะเป็นที่หวังให้เราได้โดยสิ่งที่สูงสุดนั้นก็คุณคือคุณของพระรัตนตรัย แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธทั้งหลายได้ร่วมสร้างแล้วก็ทำอยู่ไม่ขาดสาย ก็คือบุญ บุญท่านทั้งหลายนี่คงเคยได้ยินมาบ่อย ความหมายของบุญ บุญเป็นชื่อของความสุขก็ใช่ บุญเป็นชื่อของความดีก็ถูก และสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ บุญเป็นเครื่องชำระบาป คนที่ใจบุญจริงๆจะไม่ทำสิ่งที่เป็นบาปมันเข้ามาแทรกซ้อน แต่คนที่กลึ่งบุญกลึ่งคนดีกลึ่งคนไม่ดี ก็จะมีทั้งสองสิ่งนี้เข้ามาปะปนกัน น่าคิดมากว่าบุญที่แปลว่าเป็นเครื่องชำระบาป เครื่องชำระบาปที่ออกจากใจ ไม่ได้มีเพียงแค่ชำระบาปที่ออกจากกาย แน่นอนว่ากายของเรานี้จะชำระออกได้นั้นต้องอาศัยความเป็นผู้มีศีล เพราะศีลนี้ชำระกายให้บริสุทธิ์ได้ แต่เนื้อในคือหัวใจของเรา จะต้องอาศัยธรรมโอสถ ของพระพุทธเจ้าองค์มุนี ที่จะมาชำระใจเราได้ให้ออกจากบาป โดยที่ไม่ได้คิดว่าเป็นการลอยบาป ไม่คิดว่าเป็นการล้างบาปแต่เป็นการชำระจิตของเราใจของเราจากที่ขุ่นมัวให้เป็นที่ใสได้ เพราะฉะนั้นโดยเนื้อแท้ของใจเนี่ยประภัสสรบริสุทธิ์เหมือนกับน้ำเปล่าสักหนึ่งแก้วยกตัวอย่าง เหมือนกับน้ำเปล่านี้นี่คือใจของคน ที่บริสุทธิ์ แต่ต่อมาเมื่อเราลืมตาเติบโตมาแล้วนั้น อินทรีย์ของเราที่เจอกับ สิ่งที่เป็นกามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเข้าให้จึงทำให้ใจของเรานั้นมีความหยาบมีความละเอียดที่แตกต่างกันไป หากเป็นการชำระบาปมันคือน้ำใสอย่างนี้ แล้วคนที่ทำความดี ไม่ได้ดีโดยเนื้อแท้เช่น ทำบุญแต่มีเหล้า ทำบุญแต่การทำร้ายสัตว์ทำบุญแก่แต่การเกิดการฆ่าสัตว์เข้ามาก็ไม่ต่างจากที่เรานำสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในงานบุญของเรา เมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปเพียงแค่เล็กน้อย น้ำที่เคยใส มันก็มีความขุ่นอยู่บ้างแต่ความดีของน้ำความใสของน้ำยังคงอยู่คนทำความดีคนทำบุญก็ยังได้บุญอยู่เพียงแต่ไม่เต็มร้อย ต่อเมื่อใดก็ตามที่ใจทำบุญอยู่แต่ยังทำบาปมากๆอยู่บ่อยๆ สิ่งที่เจือจางอยู่ข้างใน ที่จะชำระอยู่ได้นั้นก็ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่น่าคิดมากที่หลวงพ่อพุทธทาสกล่าวเอาไว้ ว่าการทำบุญ จะต้องไม่ทำบาปเพราะการทำบุญเหมือนกับการชำระบาปเหมือนอาบน้ำโคลนเหมือนอาบน้ำหอมและก็เหมือนอาบน้ำบริสุทธิ์ อาบน้ำหอมอาบน้ำโคลนก็ดีก็ยังหมกมุ่นอยู่เพราะว่าทำบุญแล้ว ทำร้ายทำลายสิ่งอื่นที่เป็นมัวเมา มันมองดูด้วยเหตุและผล แล้วก็ลองคิดดูว่าเราจะได้บุญเต็มเปี่ยมหรือไม่ อาบน้ำหอมเรายึดติดกับบุญที่ทำถวายอาหารให้พระฉันแล้วนะพระต้องฉันของฉันนะถ้าไม่ฉันของฉันแล้วฉันไม่ได้บุญความคิดนี้ตรรกะแบบนี้มันก็ทำให้ความคิดของเรานั้นได้บุญน้อยลง โดยเนื้อแท้แล้วเราจะอาบน้ำหอมทุกวันทุกวันทุกวันถามเราว่าอยู่ได้จริงไหม สุดท้ายเราคืออาบน้ำเปล่า คนทำบุญจิตใจต้องบริสุทธิ์ทำไปแล้วก็คือผ่านไปทำไปแล้วให้ใจสบายตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ลำบากบุญเต็มเปี่ยมแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วบุญจึงเป็นที่พึ่งหวังของเราทั้งหลายทั้งภพนี้และก็ภพหน้า
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระต่างๆที่ทางรายการนำเสนอไปจะช่วยให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกวันของชีวิตนะคะ
แล้วกลับมาพบกับพี่เป็นหนึ่งและน้องบวกนิ้งได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาแล้วค่ะด้วยคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ